สรุปราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ประจำวันที่
ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ราคากวางตุ้งใบจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น หก บาท ราคากวางตุ้งดอกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สิบ บาท ราคากวางตุ้งไต้หวันจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำดอกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำปลีแต่งผลจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำปลีไม่แต่งผลจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สิบ บาท ราคากะหล่ำปลีม่วงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำหัวใจจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาคะน้าต้นจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาคะน้ายอดจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดขาวหรือลุยแต่งผลจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดขาวหรือลุยไม่แต่งผลจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สิบ บาท ราคาผักกาดเขียวปลีจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักบุ้งจีนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักบุ้งน้ำมัด ยี่สิบห้า กรัมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อมัด ราคาทรงตัว ราคาผักบุ้งนามัด สิบ กรัมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อมัด ราคาทรงตัว ราคาผักขึ้นช่ายจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาต้นหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักชีฝรั่งจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักชีลาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น ยี่สิบ บาท ราคาผักชีไทยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สองร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น หกสิบ บาท ราคารากผักชีจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบสะระแหน่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบกะเพราจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบกุยช่ายเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบยี่หร่าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบแมงลักจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบโหระพาจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาต้นกระเทียมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดแก้วจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดหางหงส์จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากุ้ยช่ายดอกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากุ้ยช่ายขาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาดอกหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบมะกรูดจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบชะพลูจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาต้นตะไคร้จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากระชายซอยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากระชายหัวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข่าอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข่าแก่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาขิงซอยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาขิงหัวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาขิงอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกขี้หนูสวนหอมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกกะเหรี่ยงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกจินดาเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกจินดาแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกชี้ฟ้าเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกชี้ฟ้าแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกยอดสนเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกยอดสนแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกยำขาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกยำเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกยำแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกหยวกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกเหลืองจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกไทยอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาถั่วฝักยาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาถั่วพูจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาถั่วลันเตาจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาลูกน้ำเต้าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาบวบงูจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาบวบเหลี่ยมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาบวบหอมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาบวบเหลี่ยมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น สอง บาท ราคาฟักเขียวอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาฟักเขียวแก่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สิบสอง บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สิบสอง บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะระขี้นกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะระจีนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะละกอดิบจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สิบหก บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สิบหก บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือพวงเด็ดขั้วจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น ยี่สิบ บาท ราคามะเขือพวงไม่เด็ดขั้วจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือม่วงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือยาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือลายจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือลิงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือสดิ้งจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือไข่เต่าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเปราะจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเหลืองจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาแตงกวาเบอร์กลางจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาแตงกวาอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาแตงร้านจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาแตงไทยอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาแตงโมอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สิบหก บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สิบหก บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกหวานเขียวแดงเหลืองจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาฟักทองคางคกเบอร์เล็กจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาฟักทองคางคกเบอร์กลางจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น สาม บาท ราคามะเขือเทศถอเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศถอแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศถอแดงปนเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศราชินีจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศสีดาจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น ห้า บาท ราคามะเขือเทศเนื้อจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดฝักอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักกระเฉดมัด สิบ กรัมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อมัดวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อมัดราคาทรงตัว ราคาผักปลังจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกรัมราคาทรงตัว ราคาดอกสลิดจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักหวานบ้านจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักหวานป่าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาหัวปลีจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาใบบัวบกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกรัมราคาทรงตัว ราคาสายบัวลอกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด เอ จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สามร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สองร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง หนึ่งร้อย บาท ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด บี จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สามร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สองร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง หนึ่งร้อย บาท ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด ซี จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สองร้อย บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สองร้อย บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาหัวไชเท้าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาหอมแดงไม่ตัดจุกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากระเทียมไทยเบอร์เล็กจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น ห้า บาท ราคากระเทียมไทยเบอร์กลางจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น สอง บาท ราคากระเทียมไทยเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาแครอทไทยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาหอมหัวใหญ่ไทยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะนาวเบอร์เล็กจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อ หกร้อย ลูกวันนี้สูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อ หกร้อย ลูกราคาทรงตัว ราคามะนาวเบอร์กลางจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หกร้อย บาทต่อ ห้าร้อย ลูกวันนี้สูงสุด หกร้อย บาทต่อ ห้าร้อย ลูกราคาทรงตัว ราคามะนาวเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หกร้อยห้าสิบ บาทต่อ สี่ร้อย ลูกวันนี้สูงสุด หกร้อยห้าสิบ บาทต่อ สี่ร้อย ลูกราคาทรงตัว ราคาลูกมะกรูดเบอร์เล็กจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อ ห้า กิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อ ห้า กิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาลูกมะกรูดเบอร์กลางจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อ ห้า กิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อ ห้า กิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาลูกมะกรูดเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สองร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัมวันนี้สูงสุด สองร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดกระด้างจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สองร้อย บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สองร้อย บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดขอนขาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวตัว ราคาเห็ดนางฟ้าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น สิบ บาท ราคาเห็ดนางฟ้าภูฐานจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์เล็กจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์กลางจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวทรงตัว ราคากระเจี๊ยบเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักชะอมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกรัมราคาทรงตัว ราคาแรดิชจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ